พระพุทธเจ้ารู้จักสัจจะที่เป็นโลกุตระ ชั้นใด ท่านก็เห็นค่าของโลกุตระ เหมือนกันอาตมาก็รู้ค่าของโลกุตระ ชั้นเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านรู้สุดยอดแล้วโอ้โห เกิดมาเป็นคนแล้วนี่ไม่ได้โลกุตระเนี่ย เสียชาติเกิดเป็นคนอาตมาเคยพูดมาแล้ว เสียจริงๆ เพราะคุณถ้าคุณไม่ได้คุณก็จะไปวนเวียนตามวิบากกรรมของคุณอีกกี่ชาติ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  มันน่าสงสารนะคนที่ไม่ได้โลกุตรธรรม และเขารู้วิบากเขาไหม เขาไม่รู้ กรรมวิบากเป็นอจินไตย มาได้เนื้อเนี่ยมันวิ่งไล่เขาไม่หยุดเลยตาม ทำแล้วยิ่งคุณไม่รู้จักโลกุตรธรรมคุณก็มาปฏิบัติมาประพฤติ มีแต่โลกียะ เต็มไปด้วยโลภ โกรธ หลง คุณไม่ได้เรียนจริง มันซับซ้อนหลอกคุณเอง เกิดมาเป็นคนแล้วนี่ไม่ได้โลกุตระเนี่ย เสียชาติเกิดเป็นคน โลก มีสองโลกโลกโลกียะ กับโลกโลกุตระ พวกเราเข้าใจในความ หมายของคำว่าโลกียะกับโลกุตระ ดี และเห็นคุณค่า ของโลกุตระดี ไม่เหมือนคนที่เขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้เรื่อง ว่าโลกนี้มีโลกุตระ ไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้จักค่า แม้ผู้จะเรียนรู้ เป็นชาวพุทธดีไม่ดีเป็นปราชญ์ด้วย เป็นปราชญ์ทางศาสนา แต่ไม่รู้ค่าของโลกุตระจริงๆ นะไม่รู้ค่าอย่างสำคัญ นะไม่รู้ค่าอย่างสำคัญ คำว่าไม่รู้ค่าอย่างสำคัญเนี่ย จิตมันไม่ได้ไปประทับ ประทับกับคุณค่าอันนี้ ประทับอย่างสนิทประทับอย่างซาบซึ้ง ประทับอย่าง สำคัญก็คือมีภูมิปัญญา ประทับและมีภูมิปัญญาเข้าใจถึงว่าโอ้โห อันนี้เนี่ยในความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาแล้ว ได้รู้ ได้สะดุดใจเลยว่า โอ้โห ความ คุณธรรมหรือความรู้ชนิดนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งมัน มันมีความหมายในอัญญธาตุ ความหมายในอัญญธาตุถึงขั้นอัญญา ถึงขั้นพหุพจน์ ถึงขั้นมากพอเป็นปัญญา ความรู้ที่มันมีคุณ คุณสมบัติคุณวิเศษถึงขั้นนี้เนี่ย มันสะดุดเลย แล้วมันเกิด ที่ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าฉันทะ เป็นมูล เป็นรากเหง้าเลยเป็นมูลกา ยังไปถึงความอันนี้ท่านแปลเป็นไทยว่าฉันทะนี่ว่าความ ยินดี ความยินดีปรีดา เพราะเห็นดีเพราะเข้าใจดีเพราะรู้ได้ดี เพราะมีปัญญา สามารถรู้ในสิ่งนี้ดี และมันยินดี ยินดีถึงขั้นใช้คำท่านใช้คำว่าถึงมูลกาถึงรากของจิต ว่าในความยินดีอื่นๆที่เราใช้ภาษาไทยว่ายินดีนี่ต่างๆนานาเยอะแยะ ใช้ภาษาไทยที่เป็นหมายถึงความยินดีที่ภาษาบาลีท่าน แจกเอาไว้ในความยินดีมีตั้งเยอะแยะ ปิตินันทะอะไรก็แล้วแต่ยินดียินดีมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ฉันทะเนี่ย มันเป็น ต้นแรกคำแรกของอิทธิบาทสี่ เป็นคำแรกของอิทธิบาทสี่ เป็นคำแรกของมูลกา และเป็นคำที่ใช้ไปใน อื่นๆอีกเยอะ ฉันทะ และฉันทะมันจะมีกำลังของวิริยะ และมีกำลังและก็มีสภาพของจิตเข้าไปโถมใส่ไอ้นี้ด้วย เพื่อที่จะไปเอาเนื้อแท้ วิมังสา วิมังสานี่ก็แปลว่าเนื้อนั่นแหละ แล้วก็หมายถึงสัจธรรมอันนี้เป็นธรรมะที่เป็นเนื้อแท้ อย่างเข้าไปถึงอันนี้ พวกเราเนี่ย ศึกษาธรรมะจากคำสอนหรือคำอธิบายของอาตมา ได้เข้าใจแนวทางความหมาย ความรู้ความจริง แบบอาตมาพาทำความเข้าใจ ซึ่งมันเป็นความรู้ความหมายความจริงที่ไม่เหมือนของอาจารย์อื่นๆ เพราะอาตมาอธิบายนี่จะต้องพยายามทำความเข้าใจในสัจธรรมให้รอบด้าน พยายามทำให้เข้าใจให้รอบด้านให้ครบครบด้าน เพราะจะจะเห็นได้ว่ามันวนเวียนวนซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็วนขยายความวนวนวนเพื่อเจาะให้เข้าถึง ทั้งเปลือกถึงแก่น นะ มันไม่ง่าย ธรรมะพระพุทธเจ้ามันไม่ง่ายมันคัมภีราทุตสาทุรนุโพธาสันตาปณีตาอัตตกวิจารา นิปุนาบัณฑิตเวทนิยา มันละเอียดลึกซึ้งถึงขั้น บัณฑิตแท้ๆไม่ใช่บัณฑิตสอบมาจากมหาวิทยาลัย เป็นบัณฑิตจริงเป็นผู้ฉลาดมีความรู้ที่จะฟังธรรมะอันนี้ได้ จริงๆนะ เพราะงั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าอันนี้นี่จึง พูดไปแล้วเนี่ยอาตมาว่าใน ในโลก ทุกยุคทุกสมัยถ้ามีพระพุทธเจ้า นำเอาความรู้โลกุตระขึ้นมา ประกาศก็เป็นความรู้ที่จะต้องให้มนุษยชาติเนี่ย มาใช้อาศัย แล้วมันก็จะเจริญ เจริญขึ้นถึงขีด แล้วมันก็จะเสื่อม นี่มัน มันเสื่อมมาจนกระทั่ง หมดไป ครึ่งพุทธกัป สองพันห้าร้อย ปี อาตมาก็นำมา ใส่เข้าใหม่ เอามาสถาปนาขึ้นใหม่ มันก็เจริญจะเจริญขึ้นไปอีก ในระยะแล้วถึงจะทีนี้ก็จะเสื่อมละ ยาวนานไปอีก สองพันห้าร้อย ปี ธรรมะของพระเจ้าเนี่ย จึงเป็นสุดยอดของความรู้นี่พูดในหมู่เราเลยนะพูดไปข้างนอกเขาฟังแล้วเขาก็จะ หาว่าหลงตัวหลงตนยกตัวยกตน มันไม่มีความรู้อะไรในมนุษยชาติ เพราะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้ เกินกว่า ศาสดาทั้งหลาย ตรัสรู้ความเกิดความตาย ของ แท่งก้อนสรีระเนี่ย ของคน นะ เกิด นะ อย่างไร ตายอย่างไร การรู้การเกิดการตายการรู้ความเกิดความตาย ของสัตว์หรือ คนตัวเรานี่แหละ แล้วก็จัดการกับความเกิดความตายของเราได้เอง ได้เองถึงขั้น จะเกิดหรือจะไม่ยอมเกิดอีกแล้วจะสลายตัว อัตภาพ ตัวตนของเรา หรือจิตนิยามของเรา สลายเลิก เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย จบ มีศาสดาองค์เดียวในมหาจักรวาล คือพระพุทธเจ้าแต่หลายองค์นะแต่ว่าท่านได้ตรัสรู้ความรู้ สัมมาสัมโพธิญาณ อันเดียวกันนี่แหละของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ย ก็จะรู้อันนี้หมดแม้แต่ยังไม่ถึงอย่างอาตมานี่ก็รู้เอามาพูดแล้ว รู้และทำได้ด้วย นะทำได้ด้วย แล้วก็มันก็มีนัยยะที่ รู้ยิ่ง รู้ขึ้นไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันมีขั้นตอนของอรหันต์ถึงหกอรหันต์ หกขั้นหกระดับที่อาตมาก็ได้ขยายความไปแล้ว อย่างอาตมานี่อยู่ระดับสี่ อรหันต์ระดับสี่จะต้องไปเป็นอรหันต์ระดับห้า ไปเป็นอรหันต์ระดับหกสุดท้ายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันเป็นความรู้ถ้าอาตมาไม่ มาพูดมาอธิบายพวกนี้ ก็ไม่มีใครก็จะรู้หรอก แต่อาตมารู้เพราะอาตมาเป็นความจริง อาตมาเป็นความจริงเป็นตัวจริง เป็นความรู้ที่ อยู่ ดี เอ็น เอ เดียวกันกับของพระพุทธเจ้า จริงๆก็พูดความจริงสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นโลกในยุคนี้เนี่ยที่อาตมาเอาโลกุตระเข้ามาสถาปนาลงไปเนี่ย จึงเป็นสุดยอดของความรู้ ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ มันหมดแล้วมันไม่มีแล้วมันเสื่อมจริงๆแล้วอาตมาก็เอามาสถาปนาลงไป ทำไมพูดว่ามันเสื่อม มีอะไรพิสูจน์มีอะไรชี้บ่ง มีอะไรยืนยันว่ามันเสื่อม ก็อาตมาประกาศมาห้าสิบสามปีแล้วเนี่ยท่านผู้ที่ดูแลศาสนาพุทธอยู่เนี่ยรู้เรื่องที่ไหนอ่ะ มีแต่พวกคุณนี่รู้เรื่องคือพวกที่ไม่ใช่ ผู้งมงายตามเถรสมาคม พวกคุณไม่ใช่ผู้งมงายตามเถรสมาคมผู้มีดวงตา ผู้มีเชื้อของโลกุตระ จึงรับติด สัมผัสได้ รู้คุณค่า เข้าใจเชื่อมั่นในความจริงอันนี้ จึงมาเอาอาตมาพูดมาบ่อยไม่รู้กี่ทีแล้วว่า อาตมาเอาธรรมะของพระเจ้ามาสาธยายมาประกาศมาอธิบายลงไปให้ฟัง อาตมาไม่เคยหวานล้อม ไม่เคยใช้วิธีการใดๆที่จะ ล่อหลอก หรือเป็นเชิงโฆษณา มีแต่พูดความจริงให้ละเอียดให้ชัดเจน ให้ทุกคนเข้าใจได้แล้ว คุณมีฉันทะแล้วคุณไปปฏิบัติ ปฏิบัติถึงขั้นมนสิการเป็นราก เป็นมูลกาข้อที่สอง ปฏิบัติแล้วได้ถึงขั้นนั้นพระพุทธเจ้าจะมีคำเต็มว่าโยนิโส มนสิการ เอาไปทำแล้วได้จนถึงขั้นโยนิโสมนสิการ หมายความว่าทำใจในใจ ลงไปถึงที่เกิด ถึงที่ดับ ที่อาตมาพูดนำมาแล้ว รู้จักความเกิดความดับ ของจิตเจตสิกต่างๆลงไปจัดการกับ อุปาทิ อุปาทินี่คือเชื้อ เชื้อที่พาเกิดพาตาย อุปาทิ นะ คนที่ไม่รู้ก็อุปานิอุปาทิเนี่ย พยัญชนะบาลีท่านใช้ว่าคนไม่รู้แต่ยึดไว้อยู่ มีเชื้ออันนี้อยู่แต่ยึดไปอย่างอวิชชาท่านเรียกอุปาทาน อุปาทาน ยึดไว้แต่ไม่รู้ ยึดเชื้อเกิดโดยไม่รู้ ก็เลยมีแต่เกิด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 ไม่รู้จักตาย เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถ มีความรู้ถึงสภาวะธรรมะที่แท้ๆเลยเป็น อาการกิริยาของ สภาวะธรรม ที่เป็นจิตเจตสิกและเป็นปัญญา ปัญญารู้จักอาการของจิตอาการของเจตสิกอันนี้ อย่างดีงามถูกต้องหมดเลย ก็สามารถจัดการกับจิตกับเจตสิกอันนี้ได้ถึงขั้น นิพพานหรือปรินิพพานเป็นปริโยสาร สมบูรณ์แบบเลย นะเป็นผู้จบทั้งกิจ จบทั้งกรรมจบจบทั้งการ จบทั้งกิจจบทั้งกรรมจบทั้งการ เพราะฉะนั้นก็รู้ว่ากิจที่จะต้องทำคืออะไรก็ทำได้ โดยจัดการด้วยกรรม เพราะฉะนั้นจะจบด้วยการกาละอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอิสระของท่านสมบูรณ์แบบแล้ว จะจะอยู่กับการหรือไม่ได้อยู่กับกาละจะอยู่กับกาละหรือไม่อยู่กาละถ้าเป็นคนทำกาละเป็นคนทำตาย จะตายแบบสอุปาทิเสสนิพพาน หรือจะตายแบบอนุปาทิเสสนิพพาน โดยไม่ต้องแย้งว่าเป็นของเสขบุคคลหรือเป็นของอเสขบุคคล ท่านแย้งกันอยู่ ว่าถ้าเป็นของเสขบุคคลหมายความผู้ยังไม่บรรลุอรหันต์ ก็จะเป็นผู้ที่ ยังเหลือเชื้อกิเลสในวัสสะอุปาทิเสสะ จะต้องมาปฏิบัติอีกเกิดมาปฏิบัติอีกเพื่อที่จะเป็น จนหมดเชื้อเรียกว่าอนุปาทิเสสะ นะ ส่วนผู้ที่ รู้แจ้งแล้วจริงแล้วไม่จะต้องเกิดต้องแก่อะไรหรอกก็ชาตินี้แหละ กิเลสหมดแล้ว และกิเลสจะเหลือสอุปาทิเสสะ ขออภัยไม่ใช่กิเลสทีเดียว อุปาทิ เหลืออุปาทิเหลือเชื้อ เชื้อเกิด และเป็นเชื้อเกิดที่เกิดอย่างโพธิสัตว์ เกิดอย่างผู้ไม่มีกิเลสแล้ว แต่จะเกิดแล้วเกิดอีกกี่ชาติก็เรื่องของท่าน จนสูงสุดก็เป็นพระอรหันต์นะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ อย่างเงี้ยเป็นความรู้ที่สอนไม่ต้องไปบอกว่าเป็น เป็นของผู้ที่เป็นเสขบุคคลของผู้เป็นอเสขบุคคลนี่แหละ มีความรู้ในอุปาทิความรู้ในเชื้อจะเหลือเชื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเหลือเชื้อก็คือคุณยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ถ้าคุณจะอนุปาทิเสสนิพพาน ธาตุไปเลยคือทำธาตุที่มันไม่เหลือเชื้ออะไรเลยไม่เหลืออุปาทิอะไรเลยก็คือเชื้อของสิ่งที่จะเกิดเป็นจิตนิยาม ไม่เหลือแล้วแตกสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปหมดเลยเพราะอนุปาทิเสสนิพพานธาตุของ ความหมายบาลีอันนี้ก็คือการ แตกสลาย ธาตุจิต ของตนเอง หมดเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย อนุปาทิเสสนิพพาน ขั้นสุดท้ายแตกธาตุออกไปไม่เหลือ ไม่เหลือธาตุจิตธาตุ เชื้ออุปาทิอะไรไม่เหลือสักอย่าง หมดเลยจบฟื้นอีกไม่ได้แล้วถ้าต้องตัดสินอย่างนั้นแล้ว อันนี้ก็สลายไปหมดเลยในกาละในการ กาละหรือการเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ประจำธรรมชาติ ของเอกภพมหาจักรวาล คือทุกอย่างต้องเคลื่อนไป กาละ ทุกอย่างต้องเคลื่อน โลกต้องหมุนวินาทีต้องมีตลอดวินาที ไม่มีใครที่จะพระเจ้าก็มาสร้างให้วินาทีนี้หยุด อย่าเดินต่อนะหยุดนะวินาทีอย่าไปมีกาละอย่าเดินนะหยุดไม่มีใครทำได้พระเจ้าก็ทำไม่ได้ ธรรมชาติก็ไม่มีการเกิดอย่างนี้เลย จะต้องเคลื่อนอยู่ตลอดกาลนาน ถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็เอกภพนี่แตกละหมดเลย แล้วจะมีอะไร <laughs> มันไม่มีอะไรได้เป็นไปไม่ได้ สุดแล้ว นี่ที่พูดนี่ก็จบสุดแล้วหมดไม่มีอะไร เพราะความรู้ที่พระเจ้าท่าน มาสอนสุดท้ายท่านตรัสรู้ความรู้ในโลกทุกวิชาการในโลก ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมาในยุคนี้ท่านก็จะต้องเรียนรู้หมดทุกวิชาการ นะ ท่านจะเรียนรู้แล้วก็ได้หมดนะแต่โพธิรักษ์เรียนไม่ไหวเลยไม่เรียนเลย ไม่มีวาสนาได้เรียนเลยวิชาการทางมหาวิทยาลัยอะไรไม่ได้เรียนกับเขาเลย แค่ธรรมะวิชาการโลกุตระวิชาธรรมะศาสนาพุทธโลกุตระวิชาเดียว อาตมาก็ จะตายอยู่แล้ว นะ มาทำหน้าที่งานเดียววิชาเดียวเรื่องเดียวนี่ก็ โอ้ย ไม่ใช่เรื่องจะธรรมดาแล้ว นะใช่ไหม เพราะทำให้เต็มที่เถอะ นะ พ่อขอพ่อครูทีนี้เป็นคำ อ่า เป็นคำอะไรล่ะ คำเรียกว่าขอมันก็ขอไม่ได้หรอก
อวยพร
นะ
ขออวยพร เขาขอเขาขอโอกาสที่จะอวยพรครับ
นะ วิงวอน ขอพ่อครูอยู่คู่โลกโลกุตระ อันนี้ไม่ต้องพูดหรอกอาตมาถ้ายังอยู่อาตมายังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ไปแล้วก็ อาตมาก็ต้องอยู่คู่โลกุตระไม่รู้อาตมาจะเกิดเพื่ออะไรอาตมาก็ต้องเกิดคู่อยู่กับโลกุตระ แม้จะเกิดมาแล้วโอ้โหโลกุตระเนี่ยประกาศไปไม่ได้แล้ว ประกาศไปก็สูญเปล่าไม่มีใครรับได้เลย ไม่คุ้มที่จะพูดที่จะสาธยายเลยไม่คุ้มไม่ได้เรื่องเลย อาตมาก็ยังจะอยู่คู่กับโลกุตระ คนเดียวนั่นแหละถ้าอาตมาจะเกิดแบบไม่เรารู้อยู่คนเดียวนอกนั้นพูดไปไม่มีใครรู้ แต่ทุกวันนี้ยังอบอุ่น ยังมีพวกเรารู้โลกุตระ นะ เพราะงั้น ความที่จะยืนหยัดยืนยัน การที่จะยืนหยัดยืนยันนี่ไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาขอไม่ต้องมา อ้อนวอนไม่ต้องมีใครมาบังคับเลยมันไม่มีอะไรดีกว่านี้ อาตมาอธิบายยกคำอธิบายว่า พระพุทธเจ้าก็เป็นคนเหมือนเราคนเหมือนกันกับทุกๆคนเท่าๆกันนะ นะ พอท่านเกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็คือคน เป็นคนมี ขันธ์ห้าเหมือนกันกับทุกๆคน แต่ ท่านเป็นผู้ที่มี สัพพัญญุตญาณ บริบูรณ์ ท่านก็รู้ทันทีเลย ว่าท่านจะทำงานอะไร เหมือนอาตมานี่พอรู้ตัวแล้วอาตมาไม่เอาแล้วงานทางโลก แต่พระเจ้าเนี่ยก็ท่านก็มีวิบากของท่านมีลิงลมอมก็พองแบบของท่านของอาตมาก็มีของแบบอาตมา ของพระพุทธเจ้าท่านก็มีแบบของท่าน แล้วพอถึงเวลาท่านก็มา ของท่านอายุสามสิบห้าของอาตมาอายุสามสิบหก แต่มันไม่ได้ไล่ คล้ายๆใกล้ๆกันแค่สามสิบห้ากับสามสิบหกนะมันห่างกันเยอะอยู่ แต่มันซับซ้อนอ่ะอธิบายไม่ไหวอาตมาอธิบายไม่ไม่ถูกด้วยแต่มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมตัวเลขมันออกมาอย่างนั้นจริงๆ พระพุทธเจ้ารู้จักสัจจะที่เป็นโลกุตระ ชั้นใด ท่านก็เห็นค่าของโลกุตระ เหมือนกันอาตมาก็รู้ค่าของโลกุตระ ชั้นเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านรู้สุดยอดแล้วโอ้โห เกิดมาเป็นคนแล้วนี่ไม่ได้โลกุตระเนี่ย เสียชาติเกิดเป็นคนอาตมาเคยพูดมาแล้ว เสียจริงๆ เพราะคุณถ้าคุณไม่ได้คุณก็จะไปวนเวียนตามวิบากกรรมของคุณอีกกี่ชาติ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  มันน่าสงสารนะคนที่ไม่ได้โลกุตรธรรม และเขารู้วิบากเขาไหม เขาไม่รู้ กรรมวิบากเป็นอจินไตย มาแล้วไอ้เนื้อเนี่ยมันวิ่งไล่เขาไม่หยุดเลยตาม ทำแล้วยิ่งคุณไม่รู้จักโลกุตรธรรมคุณก็มาปฏิบัติมาประพฤติ มีแต่โลกียะ เต็มไปด้วยโลภ โกรธ หลง คุณไม่ได้เรียนจริง มันซับซ้อนหลอกคุณเอง คำว่าโกรธนี่นะคนรู้ว่าโกรธแสดงคำว่าโกรธภาษาไทยเรารู้ดีอาการโกรธนี่หน้าแดงออกมาเลยนะ แล้วก็แสดงอาการกิริยาทางกายวาจาโกรธใครก็รู้แล้ว แต่ถ้าโกรธอย่างคนที่มีความรู้ซ้อน ว่าเฮ้ยโกรธมันอาการแสดงออกมาไม่ดีนะ อย่าแสดงนะ เขาก็จะซ่อนไว้ ซ่อนแต่ภาวะโกรธที่ซุกซ่อนไว้นั้นนะมันมีจริงอัดอั้น เป็นพลังระเบิด มากขึ้นมากขึ้นเก็บขึ้นมาขึ้นแล้วก็ค่อย แสดงออก โดยการคิดดอกเบี้ยต้นทุนไม่ลดดอกเบี้ยทบต้นนับไม่ถ้วน อันนี้เป็นสัจจะที่ อาตมาเห็นอยู่ในคนทั้งหลาย ที่เขา เป็นคนยึดมั่นถือมั่นไม่ได้รู้จักธรรมะอันนี้ ซึ่งเป็นความเสื่อมมากมากของคนผู้ที่เขาไม่รู้พวกนี้เขาทำก็ทำกันอยู่ อย่างทุกวันนี้ก็ทำทำกันอยู่ สรุปว่าเกิดว่าเป็นมนุษย์แล้วนี่ไม่เอาธรรมะโลกุตระนี่คุณจะชาติใดก็แล้วแต่คุณไม่เอานี่ มันไม่รู้จะบอกว่าไงว่าโง่ก็ยังน้อยไป ว่าเกิดมาโง่ก็ยังน้อยไปไม่รู้จะเอาภาษามาเรียกคำไอ้ไอ้ความ ไม่รู้จักสัจจะไม่รู้สาระในสาระ ไม่รู้สาระในสาระนี่ไม่รู้จะทำยังไง